เฮ้ย อีกแล้วครับผม
ไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์ใหญ่ครับ โอ
อืม้
กินนอกปากด้วย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวยังขึ้นไม่ขึ้นยัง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 ไม่ขึ้นโอ้ย โอ้ เป้งเป้ง โอ้ย เป้ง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 
แรงดีจังครับตัวนี้
โอเคครับผมวันนี้ โอ้ยข้าวนี่สวยจริงเลย
<laughs> อันใหม่ อันยอดฮิต
แบบนี้จะทำไงทีนี้
ปล่อยครับ ได้เอาเท่าที่ได้ตัดก็ไม่ไหว ก็แม่ ครับ ลุยอย่างเดียว
มาตัวแรกของเราครับอยู่นี่ครับกินแล้ว นี่นี่นี่ดูสาย สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้วสายวิ่ง สายวิ่งเอาหยุด จัดการ ดึงนะครับ ดึงมือ ขึ้นง่ายจัง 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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บอืม มีไซส์นะ มีไซส์นะ
อ้าว อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับอุ้ย นี่มาแล้วครับตัวแรกของเราไป โอ้ยดินดีจัง ปั๊บอันหนึ่งแต้มไป มาท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งแล้วนี่นี่ นี่นี่ดูดูดูดึงสายเนี่ยเนี่ยดึงสายเนี่ย เนี่ยเนี่ยนั่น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 
โอ
นั่นนั่นนั่นดึง้มาแล้วดึงไปแล้ว
ดึงแรง
เอาละครับ ต้องขออนุญาตแล้วนะ เอาละโดนละ โดนละ น่าจะหลุดหรือเปล่า หลุด ของมันเล็กไป เดี๋ยวมันมาไหม อันนี้คือชัวร์เลยใช่ไหม ย้อนไหมย้อนไหม
น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นหน่อยครับ
น้ำขยับไง
อ่าน้ำขยับขึ้นนะครับ
ถ้าน้ำขยับขึ้นมันเดี๋ยวมันมา จะกินอีกหรือเปล่าเข็ดหรือเปล่า
<laughs>
เจ็บ
แช่เลยครับ
ขอพอโผ เยอะๆหน่อย ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยรูใหญ่
ครับ
โอเค ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสายไหลละ เหมือนจะใหญ่นะตัวนี้
อืม
นู่นดูน้ำลงไปขึ้นมา
โอ้โหแล้วครับ
อยู่ อยู่ครับ แรงด้วย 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 ดูเสียงกัดแก๊ดๆเลย มันกัดเล็กๆเลย
อืม
มาลุ้นกันว่าจะตัวขนาดไหนอุ้ยแรง แรงแรง เอาละเริ่มโผล่ละ เริ่มโผล่จมูกแดง โอ้ย เว้ย อีกแล้วครับผม
ไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์ใหญ่ครับ โอ้แจ๋วๆครับผมอ่ะเก็บครับ ประมวลผลช้า
เก็บเข้ากระสอบหมาน
เก็บเข้ากระสอบหมานครับโอ้ยใส่ยักษ์ๆทั้งนั้น
อืม
เย้วครับ
เอาแบบปล่อยเอา <laughs> แบบว่าเราอะ
<laughs> อึ๊บเฮ้ยไหลลงน้ำนะ ไปต่อครับ มากินแล้วท่านผู้ชมนี่นี่ นี่นี่โอ้ดึงแรง ดึงแรงซะด้วย
โอ้ถึงสายตึงเลย
แรงด้วย อยู่ไหม อุ้ยดู อันนี้ขอใหญ่เลยนะเนี่ย
โอ้สองมือดึงแล้วครับ
มือดึงดิเดี๋ยวดูหัวมันก่อน โอ้กินนอกปากด้วย
โอ้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังขึ้นไม่ขึ้นยัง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 ไม่ขึ้นโอ้ย โอ้ เป้งเป้ง โอ้ย เป้ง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 
แรงดีจังครับตัวนี้
เป้งเป้งครับเป้งเป้ง ฮ่า
นี่ครับ โอ้ ถึงก็หัวเหี่ยวแล้ว
อืม โอ้เริ่มเหี่ยวแล้ว
นะครับโอ้
เก็บครับผม
สวยงาม
ตัวนี้ใหญ่จริง
โอ้
เดี๋ยวเอาเบ็ดออกมา
โกเบ็ดเราก็ร้องนะ
เรียบร้อยครับ เป้า
ว้าว
ใสสวยครับ
ว้าวว้าว
โอเคครับผมไป นี่ต่อ นี่อีกตัวครับนี่ ดึงไปเอาเขียด
ดึงไปแล้วครับ
อยู่อยู่ แต่ตัวไม่ใหญ่
เลยเราเรา
อยู่อยู่ อยู่ว้า ตัวสวยด้วย
ได้แล้ว
แมบแมบ ใส่ต้มเป็ดครับ ครับ เก็บแต้มกันไปเรื่อยๆนั่นแน่ เอาเอาเอา
อืม
เดี๋ยวถ้าเยอะๆมันถ้าได้หลายตัวมันก็เยอะเอง
อืมเก็บใส่กระสอบหมาน
สอบมัน ขาดมาแล้วก็สอบมันเรา
ถ้าตูดขาดก็ก้นกระสอบขาดก็ หากันครับท่านผู้ชม
ไม่ได้กินสักตัว
<laughs> หากันครับปลาไหลไข่หว่าเดิน
ร้อยหนึ่งแต้มครับอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ ดึงสายลงไปหน่อยนึงละ อันไหนดึงมือยืดยืด นั่นนะนั่นนะน้ำยุบยวก อยู่ไหมอยู่อยู่อยู่ปึ๊บออก เรียบร้อยครับ น้ำด้วย ครับ ใสสวยครับผม
จบ
จบจบจบเข้าหน้า น้ำ
เก็บกระสอบหมาน
กระสอบมัน เรียบร้อย ลงไปแล้วไป โอเคครับ มีอีกตัวนึงครับ ไปแล้ว กำลังดึงสายลงไปเลยนั่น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  เอาอยู่อยู่อยู่ เอาแรงด้วยนะ แรงด้วยนะ ถอยขึ้นมา ขึ้นมา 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 ดูหัวหน่อยดูหัวหน่อย โอ้สวยๆอยู่ โอ้ ไอ้ยะ เรียบร้อยอีกหนึ่งครับเอาเรา หากินกันไปเรื่อยๆตามริมน้ำริมบึง ริมคลองนะครับ วันนี้แม่น้ำก็ของดก่อนนะครับ เรามาเล่นปลาเล็กเล่นปลาไหลก่อนเล่นเล่นของที่อยู่ในรูมั่ง เราเล่นในแม่น้ำแล้วเรามาเล่นในรู
อ่า
ในรูก็ถือว่าโอเค นะ บับนะ แฉบเลย แฉบเลยแฉบเลย เออเออเออสองปั๊บมา เรียบร้อยครับไปลุยต่อครับตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับจู ดึงนะครับดึงลงไป เอาเอาดึงมีตัวมีตัว มีตัวมีตัว มีตัวเอาแล้วมาแล้วเอ้ย สวยๆครับ นี่ครับผม สวยงามเนาะ
ครับ
ไปเก็บครับ กินอีกตัวนึงท่านผู้ชมนี่ โอ้ดึงลงไปเลย แล้วก็จะหยิบขึ้นมา มีตัวไหม เอาน้ำตามน้ำตาม น้ำตาม น้ำตาม น้ำน้ำยั่ว มีการกัดดังแก๊ก
เสียงนั่นเสียงนั่น
เสียงนี้เสียงนี้ เสียงนี้ยังไม่เห็นตัวยังไม่เห็นหัวโอ้ยสวยสวย ยังไม่เห็น สวยๆอยู่ครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับผม อ่าโอเคครับผมเก็บครับเก็บครับสองแต้มเมื่อกี้ หางกระยงระยางจริงๆแรงดีไม่มีย้วน ลงทั้งคู่ ทั้งคู่เสร็จแล้วก็ ตัดทั้งคู่ โอเคครับผมวันนี้สรุปงานครับก็ได้มา พออยู่พอกินนะครับประมาณสองโลกว่าๆนะครับวันนี้ไม่ได้หาเยอะนะครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมและอย่าลืมให้กำลังใจ จ่อย นักล่าท่าจีนด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ